สวัสดีครับ เริ่มกันข้อที่หนึ่งครับ โจทย์บอกหลอดรังสีแคโทดที่เจาะรูตรงกลางขั้วแคโทดและแอโนดนะครับ หลังขั้วแคโทดและแอโนดคือฉากเรืองแสงไก่แล้วก็ไข่ตามลำดับ ภายในหลอดบรรจุแก๊สหนึ่งชนิดและมีความดันต่ำ เมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอดจะเกิดจุด บนฉากเรืองแสงหลังขั้วทั้งสองดังรูปนะครับ แล้วก็กำหนดมาให้ว่าอนุภาค x เป็นอนุภาคที่ ทำให้เกิดจุดบนฉากเรืองแสงไก่ แล้วก็อนุภาค y เป็นอนุภาคที่ทำให้เกิดจุดสว่างบนฉากเรืองแสงไข่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง โอเค เอางี้ก่อน เราเช็คทีละตัวว่าตกลง x คืออะไร y คืออะไรกันก่อนนะครับ ก็ฉากเรืองแสงไก่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ฉากเรืองแสงไข่มันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น x เป็นอนุภาคที่ทำให้เกิดจุดบนฉากเรืองแสงไก่ แสดงว่า x คือรังสีที่พุ่งมาทางนี้นะครับ เป็นรังสีที่พุ่งออกมาจากแคโทดออกมาจากแอโนดไปทางแคโทด ภาษาบ้านเราเราเรียกว่ารังสีแคเนลนะครับ หรือบางบ้านเขาก็เรียกว่า รังสีแคโทดเรย์ก็แล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันคืออนุภาค x มีประจุเป็นบวก คุณจะเรียก canal ray คุณจะเรียก cathode ray ก็เรื่องของคุณเลยนะครับ เอาที่สบายใจกัน แต่มันมีประจุบวกแน่นอน อีกตัวหนึ่งคืออนุภาค y เป็นอนุภาคที่ทำให้เกิดจุดสว่างบนฉากเรืองแสงไข่ แสดงว่าอนุภาค y มันวิ่งมาจากทางนี้พุ่งไปทางนี้ ตามผมทันนะครับเอาผมวาดให้ทะลุไปเลยจะได้ดูง่ายๆ เพราะฉะนั้นอนุภาค y เนี่ยมันวิ่งออกมาจากแคโทดไปหาแอโนดมันคือรังสีแคโทดบ้านเรานั่นแหละครับ ก็ไอตัวที่มีประจุเป็นลบ ตอนนี้รู้แล้วครับว่า x คืออะไร y คืออะไร แล้วไล่เช็คกันทีละข้อ ข้อที่หนึ่ง อนุภาค x มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูง ไม่ใช่ครับ x คือรังสีแคเนลเรย์ รังสีแคเนลเรย์ไม่ได้มีอำนาจในการทะลุทะลวงสูงอะไรเลย นั่นมันรังสีแกมมาเลยครับนะครับ เพราะนั้นอำนาจในการทะลุทะลวงนั่นมันหมายถึงรังสีแกมมาแล้ว ไอ x เนี่ยคือรังสีแคเนลเรย์หรือบางบ้านก็เรียกว่าเอ่อรังสี อะไรวะแอโนด <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ บ้านผมก็ได้แคเนลเรย์เพราะนั้นกอไก่ผิดอยู่แล้ว ขอไข่ครับ อนุภาค x และ y มีค่าประจุต่อมวลคงที่เพอร์เจอร์นะครับ อนุภาค x เนี่ยคือรังสีแคเนลเรย์รังสีแคเนลเรย์ค่าประจุต่อมวลของมัน มันจะเปลี่ยนตามชนิดของแก๊สที่บรรจุในหลอดนะครับอ่าค่าประจุต่อมวล มันจะเปลี่ยนตามแก๊สนะครับ มันจะเปลี่ยนตามแก๊สนะครับ จี เอ เอส บางคนบอกว่าเฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะพี่ค่าประจุต่อมวลเปลี่ยนตามแก๊ส เอาพี่เต้สไลด์ให้ดูนะครับ มันอยู่ในหน้าที่ สิบแปด เจอไหมครับ ที่เราสรุปการทดลอง เจ เจ ทอมสัน รังสีแคเนลเรย์ค่าประจุต่อมวลนะครับ มันเปลี่ยนตามแก๊ส แก๊สเบานะครับ รัศมีการเลี้ยวเบนมันจะน้อย แก๊สหนักรัศมีการเลี้ยวเบนมันจะมากกว่านะครับ เพราะนั้น ตรงนี้นี่ชัดเจนยังไงยังไงก็ผิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับข้อนี้ผิดชัวร์นะครับค่าประจุต่อมวลคงที่นี่ผมว่าผิดอยู่แล้วนะครับข้อนี้ผิดชัวร์นะครับตัวต่อไปไปดูคอควายต่ออนุภาค x และ y เป็นไอออนบวกและไอออนลบของธาตุที่เป็นองค์ประกอบของแก๊สที่บรรจุในหลอดประโยคนี้โดยส่วนตัวนะครับตอนเจอโจทย์ข้อนี้ครั้งแรกพี่เต้คิดว่าข้อนี้ถูกด้วยซ้ำจริงๆ <laughs> จริงๆตอนแรกกันผมนึกว่าข้อนี้ถูกแล้วไอ้ยะมันต้องอ่านให้หมดนะนะครับอนุภาค x และ y เป็นไอออนบวกและไอออนลบขององค์ประกอบที่เป็นแก๊สที่บรรจุในหลอดมันก็จริงนะอนุภาค x เนี่ยคือรังสีแคเนลเรย์ซึ่งมันก็คือแก๊สที่สูญเสียอิเล็กตรอนไปเออผมว่ามันก็ถูกแต่ว่าไออนุภาค y เนี่ยแหละครับอนุภาค y เนี่ยเป็นไอออนลบของแก๊สที่บรรจุในหลอดประโยคนี้เหมือนจะพูดไม่ครบเพราะว่าอนุภาค y เนี่ยมันคือรังสีแคโทดรังสีแคโทดมันเกิดจากสองอย่าง หนึ่ง มันเกิดมาจากอิเล็กตรอนที่หลุดจากแผ่นแคโทด สอง มันเป็นอิเล็กตรอนที่หลุดจากแก๊สอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขาพูดว่าไอออนลบเนี่ยมันมาจาก แก๊สที่บรรจุในหลอดมันพูดถูกแต่มันถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมบอกตรงๆตอนเจอครั้งแรกผมไม่กล้าตอบงั้นผมก็มาดูข้ององูก่อนข้ององูเนี่ยแต่ละอนุภาค x ในหลอดบรรจุไฮโดรเจนเอาคำนี้ก่อนแปลทีละคำแต่ละอนุภาค x ในหลอดบรรจุไฮโดรเจนนักเรียนคิดตามพี่เต้นะ x คือรังสีแคเนล รังสีแคเนลในหลอดที่ใช้แก๊สไฮโดรเจน มันคือโปรตอนตามแต่นะครับเพราะว่ารังสีแคเนลนี่ถ้าเป็นแก๊สอย่างอื่นมันจะไม่ใช่โปรตอนมันจะเป็นแก๊สที่ติดประจุบวกแต่รังสีแคเนลที่ทดลองโดยใช้ไฮโดรเจนเนี่ยมันคือโปรตอนเพียวๆเลยเพราะฉะนั้นประโยคนี้เขากำลังพูดถึงโปรตอนเข้าใจนะครับแล้วก็บอกว่าโอเคโปรตอนเนี่ยมีมวลมากกว่าแต่ละอนุภาค y ในหลอดบรรจุฮีเลียมเขาพยายามล่อหลอกคุณนักเรียนดู อนุภาค y คือรังสีแคโทดรังสีแคโทดไม่ว่าจะหลุดมาจากแก๊สใดก็ตามมันคืออิเล็กตรอนเหมือนกันเพราะฉะนั้นประโยคนี้เขากำลังพูดถึงอิเล็กตรอนนะครับไม่ว่าเป็นแก๊สอะไรรังสี Y รังสีแคโทดมันคืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนคุณสมบัติเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเขากำลังพูดกับคุณว่าโปรตอนมีมวลมากกว่าอิเล็กตรอนประโยคนี้จริงเป๊ะๆเลยจริงแบบสมบูรณ์แบบถ้าเป็นผมผมก็เลยตอบข้ององูไปเลยแต่จะไม่ตอบคอควายเพราะคอควายมันไม่สมบูรณ์เข้าใจตรงกันนะครับคือ y เนี่ยเป็นไอออนลบโอเคใช่ที่ เป็นองค์ประกอบของแก๊สก็จริงแต่ว่าไอออนลบที่ทำให้เกิดรังสีแคโทดเนี่ยมันไม่ได้หลุดมาจากแก๊สอย่างเดียวครับมันหลุดมาจากแผ่นแคโทดตรงนี้ด้วยเข้าใจตรงกันนะครับก็เลยไม่ได้ตอบคอควายไปก็มั่นใจว่าเฉลยงองูแน่นอนเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ